สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ โปรแกรมนั้นคู่แรกก็จะเป็นน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านฤทธิชัยสอสมานกาเมนพิกัดน้ำหนักก็หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสี ระหว่างเจ้ามนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนพบกับทางด้านศักดิ์นาคาอบจนครพนม คู่นี้ก็พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ คู่ที่สามของรายการวันนี้นะครับเป็นเพชรดำพอเจริญแพทย์วันนี้มาเป็นมวยแทนพบกับทางด้านเพชรนาเคียนนักเอท่าศาลา พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งระหว่างเจ้าชูทรัพย์สอสลาชีพพบกับทางด้านราชเดชที่เอ็นมวยไทย พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ มาดูน้ำหนักก่อนนะครับเมื่อเช้านี้น้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชร มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก ส่วนทางด้านฤทธิชัยสอสมานกาเม้นมา หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่สองมนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนมา หนึ่งร้อยสองจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก และศักนาคามา หนึ่งร้อยสองจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับ คู่ที่สามเพชรดำพอเจริญแพทย์มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ลดไป สองจุดหก ลดไปกิโลเศษโอ้โห มาแทนลดน้ำหนักไปอีกกิโลเศษ หนักเอาการนะครับส่วนคู่ชกก็คือเพชรนายเคียนมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก คู่เอกของรายการนะครับชูทรัพย์สอสละชีพ มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัดส่วนราชเดชมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ นี่เป็นน้ำหนักมวย วันนี้นะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรเป็นต่อธนาฤทธิชัย ในราคา สามสองไหลไปห้าสามนะครับ น้ำเต้าทองเป็นต่อสามสองไหลไปห้าสาม มนแคนกับศักนาคานะครับมนแคนตัวเล็กกว่า วันนี้เรทเปิดมาให้เป็นต่อที่ห้าสามจะไหลไปเจ็ดสี่นะครับ มนแคนเป็นต่อห้าสามจะไหลไปเจ็ดสี่ ส่วนเพชรดำนะครับเพชรดำเพชรนาเคียน เพชรดำเพชรนาเคียนเรทเปิดให้ทางด้านเพชรนาเคียนซึ่งเป็นมวยในรายการ เป็นต่อที่เจ็ดสี่จะไหลไปสองหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนชูทรัพย์กับราชเดชชูทรัพย์เคยแพ้มาเรทยังเปิดให้เป็นต่ออยู่ที่สิบเก้า ชูทรัพย์เป็นต่อสิบเก้านะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน มวยที่ผ่านมานะครับมีตัดสินสวนราคา ชูสวนความรู้สึกชูสวนความตามสายตาเรานะครับแล้วก็พลิกล็อกหลายหนึ่ง แฟนคลับที่อยู่ในครอบครัวอ.พรมเมืองดอกบัวและก็ครอบครัว เอฟ พี เค สองสี่ ยังไปได้สวย เรายังนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียได้เหมือนเดิมนะครับ แฟนคลับอยากรู้ว่าผมพูดจริงหรือไม่นะครับทักไลน์เข้ามาเลย เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ทักมาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวอ.พรมเมืองดอกบัวและก็ครอบครัว เอฟ พี เค สองสี่ ผมยินดีต้อนรับและก็อยากให้แฟนคลับเข้ามาสัมผัสกันนะครับ เรามีข้อมูลให้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ข้อมูลการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนวันชกสองวันสามวัน ราคาหลังการชั่งราคาเรทช่วงมวยชกมวยพักยกเป็นยังไงใครต่อไปถึงไหนแล้วราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทนะครับที่นี่เปิดให้เราออกตัวบังทุนใช้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เอส พี เค สองสี่ ราคาเปิดมาห่างกันแค่คลิกเดียวนะครับมวยเสมอไม่กินมวยไล่ลงก็ไม่กิน มวยยกเลิกคำตัดสินยังมีรางวัลน้ำใจให้กับท่านที่อยู่ฝ่ายถูกไว้แล้วโดนยกเลิกนะครับผมเชื่อแน่ว่าที่อื่นเนี่ย ยกเลิกก็คือคืนทุนแต่ที่นี่มีรางวัลน้ำใจ ให้สำหรับท่านที่แทงถูกไว้นะครับผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับให้เข้าไปสัมผัสกันนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หากท่านติดขัด หรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับเบอร์โทรเดิม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำท่านตลอดเวลานะครับ แอด พี เค สองสี่ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ เมื่อคืนนี้มวยโอ้โห มวย คู่เจ้าโดมทองกับทางด้านเพชรเอก เกียรติจำรูนนะครับ เพชรเอกนี่ทำได้ดีครับยกสามยกสี่ยกห้าทำได้ดีกว่าราคาก็ไหลต่อ ตามสภาพของอาวุธนะครับ แต่ว่าพอจะหมดยกเนี่ยราคาไหลลองเจ้าโดมทองผิดปกติ ก็พยายามมีการตะโกน ค้ำนะครับตะโกนโห่ว่าราคาผิดปกติโห่ค้ำราคาโห่ราคา แต่ว่าก็หยุดไม่อยู่หมดยกใหม่ๆเนี่ยทางด้าน เจ้าเพชรเอกเนี่ยเป็นต่อสี่หนึ่งห้าหนึ่ง ก่อนรวบรวมคะแนนไหลข้ามไปทางด้านเจ้าโดมทอง ซึ่งมองว่าถ้าพูดตรงๆก็คือโดนล้อมกิน สุดท้ายก็กรรมการรวบรวมคะแนนชูมือทางด้านโดมทองชนะคะแนนไป ส่วนแฟนคลับที่อยู่ในครอบครัวสองครอบครัวก็ออกตัวบังกินสบายตั้งแต่หมดยกสี่แล้ว ยกห้าก็ยังมีลุ้นอีกถ้าเกิดว่ากรรมการชูตามสายตาตามความเป็นจริง ไม่มีแสงไม่มีการล็อกนะครับน่าจะเป็นฝ่ายคะแนนสำหรับเจ้าเพชรเอก กรรมการก็ชูสวน แฟนมวยก็กำลังบ่นกำลังด่านะครับ ผมก็นึกตลกนึกขำเหมือนกัน ในกลุ่มรายครอบครัวนะครับ เขาว่าเขากำลังด่ากรรมการอยู่ กรรมการเขาก็เฉยนะครับเขาไม่โกรธไม่ได้เครียดอะไรนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ด่ากรรมการ เขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่กรรมการโน้นครับกรรมการเลยไม่เครียดเพราะว่าเขาไม่ได้ด่ากรรมการผมก็นึกตลกเอามาเล่าสู่กันฟังเล่นๆนะครับ จนคู่บังตอขึ้นมาต่อยกับเจ้าเด่นนะครับ หลายคนมองว่าบังตอเนี่ย ได้เปรียบ ก็รอจิ้มรอที่จะ เข้าไป ที่บังตออยู่นะครับ ไม่มีคนเล่นมีแต่ด่า ทางกรรมการอยู่ จนผ่านไปยกหนึ่งก็ บังตอได้นับแปด หมดยกนี้ก็ค่อยมีราคาเล่นกันสามสิบ สี่สิบหนึ่งก็อดไปนะครับ แฟนคลับที่อยู่ในครอบครัวผมก็แนะนำให้จิ้มเรทไว้ ก็กินดิบกินนิ่มนะครับ ท่านอยากรู้ว่าจริงหรือไม่ก็เข้ามาสัมผัสดูนะครับมาเป็นพี่น้องร่วมชายคากับ ทีมงานพี่น้องร่วมครอบครัวอภเมืองดอกบัวแล้วก็ครอบครัว เอส พี เค สองสี่ ดูนะครับ ว่าผมพูดจริงหรือไม่นะครับเข้ามาสัมผัสด้วยตนเอง ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีตลอดรายการ มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับน้ำเต้าทองกับฤทธิชัย น้ำเต้าทองจากยโสธรนะครับเมืองบังไฟโก้ ตัวนี้ฝีมือดีหลักเหลี่ยมดีนะครับเข่าในแข็งแกร่งตีนขวาหนักแรง หมัดหนักศอกคมแต่การผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่นะครับเป็นมวยใหม่ แต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรดีวันดีคืนรูปร่างดีเจอกับฤทธิชัยสอสมานกาเมนนะครับนี่จากอุบล ฝีมือมวยคล้ายๆกัน หลักเหลี่ยมคล้ายๆกันแต่ว่าฤทธิชัยจะมีลูกหักมีลูกดึง ซึ่งเป็นทีเด็ด ดีกว่าน้ำเต้าทองตรงนี้ แต่น้ำเต้าทองนะครับ หน้าเสือทีมงานผู้จัด ร่างกายเริ่มดีมาอยู่ค่ายใหญ่ฟิตซ้อมดีฟิตซ้อมเยี่ยม ช่องเจ็ดสีช่วงหลังมานะครับมวยเป็นต่อเนี่ยล้อมกินเลยนะครับล้อมกินเลย มวยเป็นรองกว่าจะพลิกได้ต้องโอ้โหต้องเมาต้องมีอาการต้องมีนับมีน็อก ถึงจะพลิกได้ น้อยคู่ครับที่จะพลิกมวยต่อ กินอย่างเดียวมวยรองก็นั่งทำใจ วันนี้เช่นเดียวกันครับ เปิดเปิดมาให้ทางด้านน้ำน้ำเต้าทองเป็นต่อแล้วก็เป็นมวยที่น่าเล่นด้วย จะพลิกก็คือพลิกลูกหักพวงมาลัยลูกดึงท้ายๆแต่ว่าผมก็ยังมองว่าหน้าเสือทีมงานผู้จัดวันนี้ดีกว่าให้ไปที่น้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชร คู่ที่สองของรายการครับชิงแชมป์รุ่นร้อยสองปอนด์ที่ว่าง มนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนกับศักดิ์นาคาหรือเจ้าสังทองมอทัศนัยเดิม มนแคนเนี่ยเตะขาต่อยหมัดแรง อายุยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าแกร่งหนักแรงจิตใจดี วันนี้มาเจอกับศักดิ์นาคาอบจนครพนมตัวนี้เก๋าเกมหนักแรงการผ่านมวยเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวดี หน้าเสือของทีมงานอบจนครพนมที่นี่ไม่เป็นรองนะครับไม่เป็นรอง แต่ว่าศักดิ์นาคาเนี่ย จะต้านไหวหรือไม่ ฝีมือนี่ใกล้เคียงกันหรือว่าศักดิ์นาคาจะดีกว่านิดๆแต่ว่าความหนักแรงอยู่ที่มนแคนรูปร่างอยู่ที่ศักดิ์นาคา เรทเปิดมาให้ทางด้านมนแคนเป็นต่อเยอะนะเป็นต่อเยอะ เจ็ดสี่ไหลไปสองหนึ่งและทำท่าว่าจะไหลไปถึงห้าสองด้วยซ้ำไป ไม่น่าต่อนะครับ แพ้ชนะมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่ามนแคนก็ดูได้เปรียบราคานี้ไม่น่าต่อ รอให้ราคาใกล้เคียงค่อยเข้านะครับผมก็ยังชอบไปที่ความหนักแรง ความ เหนียวหนึบจิตใจมั่นคงกว่าของมนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนแต่คู่นี้ไม่ห่างนะครับไม่ห่างมาก แต่ว่าใครโดนก็มีสิทธิ์ร่วงหล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมให้ไปที่มนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียน คู่ที่สามของรายการนะครับเพชรดำ กับทางด้านเพชรนายเขียนเพชรดำพอเจริญแพทย์นี่มาแทน เมื่อเช้านี้มาลดน้ำหนักเยอะด้วยครับกิโลเศษ เพชรนาเขียนเป็นมวยในรายการตัวนี้ตีนซ้ายหนักแรงเป็นมวยขวาครับแต่ตีนซ้ายหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดี การฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับกลับมาไฟหลังๆเนี่ย ดูว่าร่างกายดีฉลาด เป็นมวยที่น่าจับตามองนะครับช่วงหลังกลับมาหายใจไว้เนี่ย ทำฟอร์มได้ดีส่วนเพชรดำเนี่ย ตีนขวาหนักแรงสูงยาวนะครับเข่าในเหนียวหนึบ แต่ว่าวันนี้มาแทน การเตรียมตัวไม่ดีนะครับ การเตรียมตัวไม่ดีเท่าเพชรนาเคียนแถมมาลดน้ำหนักเยอะ มองว่าเสียเปรียบหลายประการแต่ว่ามวยมีแพ้มีชนะได้นะครับ เข้าเพชรนาเคียนไปก่อนเป็นมวยขวาที่ตีนซ้ายหน้าหนักแรงรวดเร็ว ออกไปก่อนราคาน่าจะไหลไหลแล้วค่อยตัวบังทุนกินนะครับเพราะว่าเพชรดำมาแทน ได้สูงแต่มาแทนและลดน้ำหนักเยอะ ชกตอนบ่ายอาจจะฟื้นไม่เต็มร้อยนะครับเป็นรองแน่นอนเข้าไปที่เพชรนาเคียนในเกท่าศาลานะครับ เอกของรายการวันนี้ชูทรัพย์ส.สละชีพกับราชเดชเทียนมวยไทยหรือเจ้าราชเดชชอชริยะนะครับ ชูทรัพย์นี่หนักแรงเตะขาต่อยหมัดกระดูกกระเดี่ยวดีกว่าชกกันมาเนี่ย สามยกชูทรัพย์ดีกว่า และเป็นต่อประมาณกับสิบหนึ่งนะครับราชเดชเป็นรองยกสี่ปกติถอยตั้งรับตีนซ้ายเนียน วันนั้นมาเดินยกสี่ ทำไปทำมาชูทรัพย์มาเร่งหนึ่งสองสามยกสี่เริ่มหมดแรงและเขา อ่อนปลาย สุดท้ายราชเดชก็แซงเข้าป้ายไป วันนี้มาเจอกันใหม่ ชูทรัพย์เป็นต่ออยู่ที่สิบเก้า หนักแรงกว่าจิตใจใกล้เคียงกัน แต่ว่า วันนี้ขึ้นอยู่กับเกมการชกของชูทรัพย์เอง ไม่เร่งเหมือนวันนั้นนะครับไม่เร่งมากเร่งจนหมดเอง ฆ่าเขาไม่ตายตัวเองก็หมดแรง วันนี้ถ้าวางเกมวางแผนการชกดีๆไม่เร่งมาก ค่อยๆเดินอัดเดินเบียดเดินบี้เข้าไป ต่อยวันนี้หวังเพื่อชัยชนะไม่ยาก แต่ว่าถ้าเร่งนับน็อก เขาไม่ล่วงไม่หล่นตัวเองก็จะหมดแรงเหมือนเดิม ผมเชื่อว่าทางทีมงานส.สละชีพ คงวางแผนมาดี เตรียมตัวมาดีครับไม่เร่งมากค่อยเบียดค่อยกินไปเรื่อยๆน่าจะแซงเข้าป้ายไป และก็น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จครับวันนี้ สรุปเมื่อรักมาชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่น้ำเต้าทอง เพชรเกียรติเพชรทีมงานผู้จัด น่าจะดีกว่าคู่ที่สองชอบไปที่ความหนักแรง จิตใจมั่นคงกว่าของมนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียน ราคาห่างเกินไป รอราคาเบียดค่อยเข้านะครับเพราะต้นๆอันตราย คู่ที่สามชอบไปที่เพชรนาเคียนนเอท่าศาลาตีนซ้ายหน้าหนักแรงเก๋าเกม วันนี้เป็นมวยในรายการคู่ชกรถเยอะน่าจะเอาตัวรอดได้สำเร็จ และคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่ชูทรัพย์สอสละชีพนะครับ วางแผนการชกดีๆวางเกมการชกดีๆไม่เร่งมากค่อยเบียดค่อยกินไปทีละนิดทีละนิดผมมองว่าชนะได้ไม่ยากครับวันนี้ชูทรัพย์สอสละชีพนะครับท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบเป็นมิตรแบบสุภาพ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียเหมือนเดิม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ